ครับสวัสดีครับเพื่อนสมาชิกเป็นคลิปที่สองของวันที่ห้าธันวาคมสองห้าหกแปดนะครับเป็นวันพ่อแห่งชาติ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันศุกร์นะครับวันศุกร์วันที่ห้า มาดูสวนทุเรียนของสวนเฮียเขาที่ผมเคยอัปเดตนะครับเอาทุเรียนราคา ต้นใหญ่ราคา สองพัน บาทเอามาปลูกยังไม่ถึงปีนะครับยังไม่ถึงปีได้ยอดอยู่ประมาณ สองสาม ยอดประมาณนี้ก็เลยมาอัปเดตพอเข้าสู่ฤดู หนาวนะครับก็เลยได้มีโอกาสวันนี้เป็นวันหยุดออกไปทานข้าวเที่ยงก็เลยแวะอัปเดตนะครับคลิปที่ผ่านไปที่ผมลงนะครับ ว่าเป็นชุทุเรียนที่เป็นเชื้อรานะครับร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์ผมบอกว่าล้านเปอร์เซ็นต์สี่เหตุสี่ปัจจัย สี่อาการไม่ใช่ปัจจัยคราวนี้คลิปนี้นะครับจะมาพาเพื่อนสมาชิกว่าสาเหตุที่เป็นเชื้อราเพราะอะไรนะครับอ้าว <coughs> หนึ่ง สาเหตุนี้ก็เป็นเชื้อราแหละครับเนี่ยอย่างนี้ก็ต้นเหมือนเหมือนเหมือนกันกับเมื่อคู่นี้แหละเป็นเชื้อราแบบเดียวกันนะครับเป็นเป็นเป็นเชื้อรานะครับเป็นทั้งราสาหร่ายเป็นทั้งราสนิมนะครับ เป็นทั้งไฟท็อปนะครับที่ผมบีบน้ำไหลจุดเมื่อคู่นี้เป็นไฟท็อป นะครับแล้วก็เป็น ฟิวซาเรียมด้วย นะครับหลายอย่างรวมกันคราวนี้มาพูดถึงปัจจัยและสาเหตุครับ หนึ่ง เกิดจากดินมีความชื้นจัดมาก่อนนะครับดินชื้นจัด มาก่อนนะครับดินมันหนึ่งดินข้างล่างนี้อาจจะเป็นดิน เขาเรียกว่าดินมันปูนะครับที่ซื้อมาใส่ แล้วพอพายุเข้า เป็นอาทิตย์นะครับฟ้าไม่เปิดนะครับมันก็จะอมความชื้นอยู่นะครับพออมความชื้นเสร็จนะครับบังเอิญดินเนี่ยไม่ได้เป็นดิน ดินปรุงปลูกเป็นดินซื้อดินลูกรังมาปลูกนะครับ อันนี้ก็เป็นปัจจัยที่หนึ่งนะครับประเภทดินดินมันไม่โฟน้ำไม่โฟอากาศนะครับสรุปเนี่ยดินมันไม่โฟน้ำไม่โฟอากาศ นะครับที่จะที่จะแก้ไขได้ก็คือเอาดินปรุงนะครับปรุงปรุงปรุงปลูกนะครับให้โฟน้ำโฟอากาศอาจจะเป็นใส่แกลบบ้างใส่ขุยมะพร้าวใส่นู่นนี่นั่น มีสัดส่วนหรือใส่ปุ๋ยหมักอะไรก็ว่าไปนะครับอันนั้นคือวิธีการแก้ดินให้มันโฟน้ำโฟอากาศสอง ปัจจัยที่สองทำให้เกิดเชื้อรา ปัจจัยที่สองถมโคนสูงจนเกินไปนะครับก็คือเอาดินเนี่ยเข้าประกบโคนลึกเกินไปไม่ใช่ลึก ลึกนี้มันต้องปลูกฝังลึกแต่อันนี้ยกโคกปลูกไม่ลึกแต่เอาดินกบโคนหนาเกินไปอ่าประมาณนี้ใช้คำนี้น่าจะเหมาะ ถมหนาเกินไปนะครับโคนมันหนา หนาเกินไปแล้วรากอากาศพวกนี้ นะครับรากที่เขาอยู่อยู่หากินตื้นๆนะครับ มันอยู่ลึกเกินไปนะครับเดี๋ยว มีคนเมื่อคืนนี้ผมได้ยิน เห็นวิพากษ์วิจารณ์คลิปของท่านอื่นว่า รากทุเรียนนะครับเป็นรากอากาศรากหายใจอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่มันไม่ได้รากหายใจเขาบอกว่ารากมันจะหายใจได้ยังไง เอ่อเพราะว่ามันหายใจเอาออกซิเจนแล้วก็คายคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากทางทางทางใบประมาณนี้ก็ก็เป็นการ วิวิพากษ์หรือคอมเมนต์กันเขาเรียกว่าคอมเมนต์กันประมาณนั้น ก็เราก็หลีกเลี่ยงเราไม่อยากจะคอมเมนต์กับกับกับเซียนหลายๆเซียนนะครับก็คือหนึ่งในเรื่องของรากหากินมันลึก ถมแล้วมันจะไปอยู่ลึกๆนะครับ แล้วมันก็ไม่ได้เจอลมนะครับไม่เจออากาศ เพราะสาเหตุว่าทุเรียนไม่เหมือนพืชอย่างอื่นมันจำเป็นจะต้องดินจะต้องโฟน้ำโฟอากาศจะต้องผ่านอากาศดิน น้ำนะครับ ดินสี่สิบห้าองศาเอ้ยไม่ใช่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำต้องผ่านได้สี่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อากาศต้องผ่านได้เท่ากับน้ำก็คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราไปถมกลบนะครับจนราก ไม่โฟน้ำไม่โฟอากาศนะครับมันก็จะสตันนะครับสตัน นั่นคือประเด็นที่หนึ่งทำให้รากที่ มันลอยหรือรากหากินมันจะเน่านะครับพอเน่าหรือมันตาย เซลล์มันตายเชื้อรามันจะเข้าซ้ำนั่นคือสาเหตุที่สองนะครับจากดินแฉะ สองเป็นในเรื่องของดินรากหากินถูกดินทับมันก็เลยรากมันจะตายพอรากมันตายเชื้อรามันก็เข้าซ้ำไงครับนี่เนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้นะครับนี่เนี่ยแต่มันไม่ใหญ่ขนาดนี้หรอกอันนี้ผมยกตัวอย่างมาเฉยเดี๋ยวมันก็จะเหมือนเครือเนี่ยตามตามที่ผมเคยที่สวนนะเดี๋ยวเนี่ยเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้เนี่ย มันจะเหมือนเครือที่ไหม้อย่างนี้แหละครับนี่เหมือนเหมือนเหมือนแบบนี้ มันจะไหม้แบบนี้แหละเพราะเราเอาดินไปถมถมรากมันไงครับ รากหากินนะครับจะบอกรากอากาศเดี๋ยวจะมีหรือรากหายใจอากาศมันหายใจไม่ได้เดี๋ยวคนจะเข้ามาเถียงเข้ามาคอมเมนต์อีกนะครับก็คือมันต้องได้รับน้ำกับอากาศเท่ากันนะครับตามหลักชีววิทยานะครับมันจะได้เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าถมดินลึกไปเนี่ยราก เล็กๆรากฝอยรากตะขาบรากหากินเนี่ยมันตายนะครับ มันตายเพราะมันไม่แข็งแรงมันไม่เหมือนรากอันที่ว่ารากรากรากแขนงรากแก้วอะไรประมาณนั้น มันไม่ได้แข็งแรงป่านนั้น มันจำเป็นจะต้องได้รับอากาศที่ถ่ายเทกับน้ำที่ถ่ายเท ถ้าเราเอาดินไปถมเยอะนะครับรากไหม้รากตายรากเน่าเชื้อราก็ซ้ำเข้าไปมันก็จะกินเข้าไปในลำต้นไปตามท่อน้ำท่ออาหารนั่นคือปัจจัยที่สอง ต่อไปไปดูต้นอื่นด้วยพูดไปด้วย ปัจจัยที่สามครับปัจจัยที่สามทำให้เกิดเชื้อรา ใส่ปุ๋ยครับใส่ปุ๋ยเยอะใส่ปุ๋ยไม่เยอะแต่ใกล้โคนเป็นเชื้อรานะครับ ใส่ใส่ ใส่เยอะนะครับใส่นอกๆแต่ใส่เยอะไปเจอราก อ่อนๆรากเล็กๆรากตายเชื้อราเข้าซ้ำ หรือใส่ปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยอินทรีย์เคมีก็ตาม ใส่ ใส่ไม่มากแต่ใส่ชิดโคนเนี่ยบริเวณคืบหนึ่งเนี่ยถือว่าชิดโคนนะครับเนี่ย เนี่ยคืบหนึ่งนี่ถือว่าชิดโคนถ้าปุ๋ยอยู่ในเนี้ย เจอรากเล็กๆนะครับเนี่ย เขาก็เค็มนะครับ เค็มมันก็ตายนะครับมันไม่ใช่ว่ามีรากเส้นขนาดนี้ทุกเส้นนะครับ บางอันเนี่ยมันเล็กๆแทบมองไม่เห็นนะครับมันเล็กประมาณนี้เดี๋ยวเขาเนี่ยเล็กแค่นี้ก็มีบางทีเรามองไม่เห็นพอไปเจอปุ๋ยเม็ดเดียวมันก็เค็มนะครับเนี่ยเจอปุ๋ยเม็ดเดียวก็เค็มแต่ถ้าอันไหนที่มันเดี๋ยว แต่ถ้าอันไหนที่มันใหญ่ๆนะครับเนี่ยถ้ามันใหญ่ๆประมาณหญ้าต้นนี้มันก็พอทนได้แต่ถ้ามันเล็กๆเป็นฝอยๆเล็กๆแค่เนี้ยโดนปุ๋ยคาอยู่เม็ดสองเม็ดแค่เนี้ย มันก็เค็มนะครับเหลืองพอเหลืองแล้วก็เป็นสีน้ำตาลแล้วก็ไหม้ตาย เชื้อราก็เข้าซ้ำอย่างนี้เป็นต้นนะครับเกิดจากปุ๋ยครับ สังเกตได้ยังไงเค็มปุ๋ย ดูจากปลายใบ นี่ ปลายใบนมใบเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรจมูกไม่ใช่นมพูดผิด จมูกใบนี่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 มันไหม้นี่นี่นี่ อย่างเงี้ยถือว่าเค็มอยู่นะครับเนี่ย ถ้าเค็มทุกมันจะเป็นทุกใบนะครับ มันจะเป็นทุกใบ แต่ถ้ามันเค็มจากการฉีดสารเคมีใบในในจะไม่เป็นนะครับเนื่องจากว่าฉีดเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะไม่ค่อยโดนโดนก็โดนไม่มากถ้าเป็นในเรื่องของสารเคมีที่เราฉีด แต่ถ้ามันไหม้ทุกใบนะครับจมูกไหม้ทุกใบไม่ว่าใบนอกใบในเนี่ยขนาดใบลึกๆอย่างนี้ก็เป็นนี่คือเค็มปุ๋ยเพราะปุ๋ยมันวิ่งตามท่ออาหารนะครับท่ออาหารบินมันเข้าไปทุกที่ทุกที่ทุกที่ทุกเซลล์นะครับมันก็เลยหลังจากนั้นมันก็สลัดนะครับสลัดตรงไหนมันจะมาสะท้อนตรงนี้เพื่อนสมาชิกปุ๋ย สะท้อนใบใกล้ยอดเนี่ยมันจะมันจะสลัดก่อน สลัดก่อน สลัดพวกนี้ออกแล้วก็จะเหลือใบเลี้ยงเลี้ยงชีวิตอยู่อยู่แค่กระจุกเดียวสองใบสามใบบางที่อย่างมากก็สี่ใบเนี่ยเนี่ยเนี่ยสามสี่ใบประมาณนี้ที่เหลือก็ร่วงนี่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 ดูต้นนี้ชัด มันจะเป็นอย่างนี้คือเค็มปุ๋ยครับเพื่อนสมาชิกเนี่ยเนี่ย มันจะเหลืออยู่ใบสองใบประมาณนี้แหละจะเหลืองไม่เหลืองก็ก็ก็ช่างแต่ขอให้ใบที่เหลือจากสองสามใบเนี่ยมันร่วงนั่นคือเค็มปุ๋ยนะครับ วิธีเค็มปุ๋ยมันดูง่ายครับดูง่าย นะครับ นั่นคือปัจจัยหลักก็คือเค็มปุ๋ยนะครับ แล้วถ้าชัดเจนที่สุดให้ดูเขาเรียกว่าดูก้านเนาะก้านใบ ถ้าเค็มปุ๋ยอ่ะมันมันไปดูคลิปเดิมผมก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวมันจะยาวไปในเรื่องของการสังเกตเค็มปุ๋ยนะครับ ก็ รู้แต่ว่าปัจจัยตรงที่มันเกิดเชื้อราเนี่ย เป็นปัจจัยหนึ่งของการเค็มปุ๋ยนะครับ พอเค็มปุ๋ยเสร็จนะครับ ด้วยการใส่ปุ๋ยอินทรีย์เคมี เพื่อนสมาชิกบางทีอาจจะเข้ามาแย้งว่า ผมไม่เคยใส่ปุ๋ยเคมีมันจะเค็มได้ไง ผมใส่แต่ปุ๋ยอินทรีย์เค็ม ผมลองทำทดลองมาแล้วครับ เค็มนะครับ เค็ม ปุ๋ยอินทรีย์หลายยี่ห้อครับ เกือบสิบยี่ห้อที่ผมซื้อใน Shopee Lazada ผมก็เอามาทำการทดลองทั้งทุเรียนใหม่ ทั้งทุเรียนปลูกใหม่ ทั้งทุเรียนเก่า ผมเอามาโรยทั้งชนิดผงทั้งชนิดเม็ด ปุ๋ยอินทรีย์ก็มีโอกาสเค็ม เค็มนะครับ ถ้าใส่เยอะเกินไป หรือรดน้ำไม่ดี รดน้ำไม่พออย่างเงี้ย ผมทดลองมาหมดครับ เค็มนะครับ ไม่ใช่ไม่เค็ม ปุ๋ยอินทรีย์นะนะครับ เค็ม ไม่ใช่ว่าไม่เค็ม อ้าวก็ลองลองเอาขี้วัวใส่มันก็ยังเค็มเลย ขี้วัวขี้ไก่ ขนาดไม่ใช่เป็นบริษัทนะครับ ขนาดเราหมักเนี่ย เราหมักดีๆเนี่ย แต่ไปใส่เนี่ย ใส่เยอะเกินไปมันก็เค็ม หรือรดน้ำไม่ได้มันก็เค็มครับ มีมีมีส่วนหมดแหละครับ ผมทำการทดลองมาหมดแล้ว เรื่อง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 พวกปุ๋ยเนี่ยนะครับ เดือนเดือนหนึ่งก็หมดไปหลายพันในเรื่องของการเอาปุ๋ยมาทดลอง ว่ามันสนุกดี และได้องค์ความรู้ อ้าวมาดู จากในเรื่องของหนึ่ง <coughs> ดินแฉะเป็นสาเหตุของเชื้อราสองถมราก ตะขาบราก ฝอยรากหากินอยู่ผิวดินแล้วมันตายเชื้อราเข้าสามเค็มปุ๋ย เห็นไหม เค็มปุ๋ยนี่ สลัดทั้งหมดเลยนะครับนี่ก็คือสาเหตุเชื้อราแหละนี่สลัดอีกแล้ว นะครับนี่ นี่เป็นสาเหตุของเค็มปุ๋ยแล้วก็เป็นเชื้อราเข้านะครับนี่เป็นประมาณนี้ นะครับ นี่เป็นประมาณนี้ นี่ประมาณนี้นะครับต้นอื่นก็คล้ายๆกัน จะเป็นคล้ายๆกันนะครับ ก็มี ปัจจัยสองปัจจัยสามปัจจัยแล้วในเรื่องของปุ๋ยด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็นฉีดทางใบมันร่วงแต่มันจะไม่เป็นแบบนี้มันเชื้อรามันไม่เข้านะครับ มันร่วงเฉยๆใบเดี๋ยวมันก็ถอดใหม่ถ้าเป็นถ้าเป็นฉีดจากสารเคมีทางใบผมเคยทดลองนะครับหนึ่งผมเคยผสมเข้มข้นใบร่วงใบบิดใบงอร่วงแล้วก็ได้ใบใหม่นะครับแต่อย่างเดียว ระวังอย่างเดียวก็คือทางดินรักษายากหน่อยนะครับเพราะทางใบไม่มีปัญหาครับผมผมเคยใส่อะไรนะผมผสมมั่วๆใบฉีดสมัยปลูกแรกๆนะครับมันก็ไหม้ร่วงทั้งหมดก็มีบางทีฉีดยาฆ่าหญ้าฉีดแล้วลมแรงกระโชกขึ้นเหลืองแป๊บเดียวข้ามคืนนี้เหลืองแล้วก็ไม่เกินสามวันหมดต้น <laughs> อย่างนี้ผมก็เคยทำมาหมดแล้วนะครับ ในเรื่องของทางใบ ไม่ไม่ไม่ค่อยหนักใจมันมากนะครับพอมันร่วงมันก็มันก็แทงใหม่ได้แต่ในเรื่องของทางดินเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับดินสำคัญที่สุดนะครับส่วนธาตุอาหารเราเสริมเติมได้นะครับหาเสริมเติมได้นะครับ อ่ะถัดมา อาการอย่างนี้นะครับที่นอกเหนือจากเชื้อราแล้วนะครับอันนี้สรุปได้ว่าเชื้อรานะครับเชื้อรา เอ่อเชื้อราเข้านะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นในลักษณะอย่างนี้ดินแข็งนะครับดินแข็งดินแน่นนะครับดินแข็งดินแน่นก็เป็นอาการนี้เช่นกันก็เรียกว่ามันสตันรากมันเดินไม่ได้มันก็จะดึงธาตุอาหารขึ้นสู่ลำต้นไม่ได้เพื่อนสมาชิกเนี่ย มันดึงอาหารขึ้นสู่ลำต้นไม่ได้เพราะดินมันแข็งดินมันแน่นดินมันแพ็กตัวเนื่องจากว่าพายุเข้าฝนมันตกบ่อยๆทีๆแล้วข้างล่างมันอาจจะแน่นนะครับแล้วบริเวณโคนเนี่ยเรามองเห็นแห้งนะครับเพื่อนสมาชิก เนี่ยดูที่โคนแห้งนะครับเดี๋ยว ก้มลง นะครับนี่แห้งนะครับไม่ใช่ไม่แห้งนะเนี่ยแห้งนะครับเนี่ยเนี่ย แต่พอผมดึงขึ้นมาเนี่ยมันเป็นขี้ตมขี้โคลนนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยมัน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 ไม่เป็นเนี่ยมันมันเหนียวนะครับเนี่ยเป็นขี้เหนียวเป็นดินเหนียวเลยเห็นไหมครับเพื่อนสมาชิกเนี่ยมันเหนียวนะครับเนี่ย ลึกลงไปหน่อยเดียวมันเปียกนะครับเนี่ยเนี่ย แต่ดูข้างหน้าแห้งนะครับเนี่ย เนี่ยเพราะดินมันไม่ฟูน้ำไม่ฟูอากาศนะครับ มันไม่ฟูน้ำไม่ฟูอากาศมันระบายน้ำได้ไม่ดีอากาศมันเข้าไม่ได้นะครับแล้วความหมาดของดินอ่ะอยู่ลึกๆอ่ะมันไม่หมาดไงมันมีความชื้นแฉะมันก็เป็นเชื้อรานะครับแล้วรากมันก็เน่ามันก็สตันมันก็จะออกอาการประมาณนี้ใส่ปุ๋ยลงไปก็ไม่งามหรอกครับใส่ปุ๋ยลงไปพอฉีดปุ๊บมันก็ไหลหนีนะครับเพราะดินเนี่ยมันเป็นดินหินนะครับเป็นดินหินดินแน่นนะครับนี่คือเป็นสาเหตุหนึ่งที่ ที่ไม่รู้นะอาจจะบางท่านก็ชอบดินหินนะแต่ผมไม่ชอบเพราะผมเคยขุดทิ้งไปไปล็อตหนึ่งแล้วนะครับซื้อหินมา อ่าเขาเรียกว่าหินหินแบบนี้นี่ หิน หินลูกลังหรือหินอะไรก็เรียก ผมก็ไม่รู้ภาษาหินภาษาดินเท่าไหร่นี่ โอ้ดึงไม่ขึ้นเลยเอางี้ไป เนี่ย ยอมเลอะยอมเลอะสักนิดหนึ่งเนี่ยมันเป็นดินหินประมาณนี้เพื่อนสมาชิกอันนี้หลายตังค์นะเนี่ย เนี่ยมันเป็นดินหินอย่างนี้แหละครับนี่ ผมซื้อมาโลละสามสี่ร้อยถ้าเป็นหินเยอะแกเป็นสี่ร้อยถ้าดินหินไม่เยอะจะเป็นสามร้อยห้าสิบรถหกล้อนะครับเนี่ยเนี่ย เนี่ยก็มาเทอย่างนี้แหละครับแต่พอมันมันมันเจอน้ำเนี่ย ความละเอียดมันจะไหลลงข้างล่างครับเรื่องหินพวกนี้มันจะลอยครับมันจะลอยเพราะว่าความละเอียดมันแทรกลงไปตามเนี้ยแทรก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 ตามรูพวกเนี้ยแล้วมันจะไปแพ็กตัวแล้วก็อมความชื้นไว้ข้างล่างนะครับ ไปอมความชื้นไว้ข้างล่างนะครับแล้วข้างบนนี้ก็จะเป็นหิน ไปเจอแดดเผานะครับมันก็ร้อนนะครับรากที่อยู่ข้างบนที่อยู่กับหิน ก็ไหม้ เนี่ยพอดีประมาณนี้ นี่พอดีของอ่าพอดีมาอ้าวสวัสดีครับ เออ คุมฟางเลย อ่ะโอเคครับเดี๋ยวก็คงจะเป็นประมาณเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคุยกับเจ้าของสักนิดหนึ่ง นะครับ สิบห้านาทีก็ฝากติดตามไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดี